สวัสดีค่ะทุกท่าน ปูเป้นะคะ จากช่อง Pupe Signature ค่ะ คลิปนี้พอดีวันนี้วันพระค่ะ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว เป้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็วันนี้วันพระไหว้พระหน้าก็จะสดหน่อยก่อนนอน ปูเป้จะมาบอกคาถาที่ปูเป้ ใช้เสกแป้งมานานนับ 20 ปีแล้ว แล้วมันใช้ได้ผลนะคะ เพื่อนๆลองไปใช้ ตามปูเป้ก็ได้นะคะ คลิปนี้ปูเป้มาบอกค่ะ ถ้าหากว่า คนไหน อยากให้เจ้านายเมตตาหรือว่าเพื่อนฝูง หรือว่าต้องการให้ผู้คนพบเห็น ชอบหรือหลงเสน่ห์ในตัวเรานะคะทำงานไม่ว่าจะเป็นเซลล์หรือว่า พนักงานออฟฟิศพนักงานทั่วไปเนี่ยค่ะ แล้วอยากให้ตัวเอง เป็นจุดสนใจแล้วก็ มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่นะคะ คลิปนี้ปูเป้ก็จะมาบอกบทสวดมนต์ที่ปูเป้ใช้เป็นประจำเวลา เสกแป้งผัดหน้านะคะ ถ้าหากใครที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาฟังสนุกๆก็แล้วกันนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าคลิปที่ของ Pupe Signature เนี่ยสั่งสมจากประสบการณ์จริงล้วนๆนะคะ ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะว่าจะเม้นด่าเม้นอะไรแต่ คนไม่เข้าใจยังไงก็ไม่เข้าใจอะค่ะเนาะเรา มองภาพกว้างๆกันแล้วกันนะ อันนี้เป็นคาถาเสกแป้งผัดหน้าที่ปูเป้ ใช้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ เทแป้งมานะ แล้วก็ ตั้งนะโม3จบนะคะนะโมตัสสะ3จบ แล้วก็ บริกรรมแป้งฝุ่นไปเรื่อยๆ บางคนใช้แป้งตลับก็ใช้พับอะ วนไปที่หน้าแป้งนะคะนะโมตัสสะ3จบไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ท่องคาถาว่า นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัพพะประสิทธิ์มังปิยังมะมะนะคะ เราว่าคาถา3จบนะ แล้วก็เป่าพูดไปที่แป้ง แล้วก็เอามาถ้าเป็นแป้งฝุ่นน่ะ ก็จะมาลูบหน้าอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ บอกกล่าวที่เราอยากจะ ให้บังเกิดอย่างเช่น ขอให้ คนเห็นรักใคร่เอ็นดูเมตตากูหลงกู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็ ขึ้นไปที่หัวนะคะ อย่างนี้ รักกูหลงกูเอ็นดูกูใจอ่อนกับกู โอมสวาหะ อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็น แป้งตลับก็ แตะขึ้นมาแล้วก็ไล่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 ไปเรื่อยๆ เหมือนแบบที่ปูเป้ท่องเมื่อตะกี้อะค่ะ เนี่ยปูเป้อะใช้มาคาถาเนี้ย เลือกจากคาถาน้ำเมตตาทั้งหมดนะ ลองไป search ดูใน Google ได้ค่ะ อันเนี้ย ลองมาหลายคาถาแล้วเนี่ยชอบคาถานี้แล้วก็เห็นผล เหมือนกัน ใครมีคาถาอะไรน่าสนใจเรื่องน้ำเมตตาในการเสกแป้งผัดหน้า บอก มาเล่ากันฟังบ้างว่ามีคาถาอะไรบ้างนะ แต่สำหรับปูเป้รู้มาก็ประมาณ10กว่าคาถาได้มั้ง แต่ปูเป้ชอบอันนี้ นะคะ ที่ใช้แล้วเห็นผลเจ้านายไม่รักใครเมตตาจริงๆ คนเห็นก็อุปถัมภ์ไปเรื่อยอะค่ะ ไม่มีคนเกลียดเลยอะคนที่เกลียดอยู่ ไม่ชอบขี้หน้าเราก็ชอบขี้หน้าเราขึ้นมาเฉยๆ มาทำดีกับเราอะเขาเรียกว่าอะไรแพ้ภัยตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับ คนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการหาที่พึ่งทางใจ แล้วก็คนที่ อยากให้ตัวเองมีเสน่ห์นะ เมตตามหานิยมด้วยก็ใช้บทนี้ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ